แม่นางใส่
ในคำสั่งบ้านตอนนี้ คือคำพูดของมารดา คือนางมาไขจาต่อลูกสาวคนน้อง
แม่ แม่สิเว้าสิจาหยังกับนาง แม่ก็เว้าโลดแม่
ลองคิดดูเอาถอน มวลบุตตาอย่าฟังเป่า โอ้ย คันแม่นจังพวกเฮาสิทำลงได้บ่ ต้องย้อนย่องดอกเถิดคุณนะ ลองวาดภาพอดีตพล ย้อนรำลึกถึงความหลังเบิ่งเด้อ คนนี้ยังมาใจดำ ลืมแผ่นดินเขา
สร้างเขาตัวแม่เอ้ย เขาเป็นคนจังสัน นางก็บอกกะเตือนหลายเตือนละ
นางมาแก้ไขขอความเป็นจริงเอ้ย ต่อลูกอ่อน
แม่ บอกมาโลดแม่
โอ้ย ความเสียใจ มันมาโอมอังทอน เรือสิล่มดอกเคิ่งทาง กินอาหารกับลูกน้อย จนว่าอิ่มสมความหวัง แต่คิดจังลูกสาวกู อ้างอุรังน้ำตาย้อย
โอ้ย เบิ่งเขาตีเขาขาแม่เอ้ย
โอ้ย เขาตีเขาเฆี่ยน ท้องล่างบวมเอ้ย อีกคนฟอนลูกเอ้ย
สร้างเขาตัวแม่ นางสิใส่ยาใส่หวานให้เจ้าดอกแม่
นั่นกะลูกแม่น้อง นี่กะลูกแม่น้อง มาต่างกันเอากันดอก บ่เคยพ้อกันต่างเห็นเด้น้อง
จะสร้างเขาทอแม่
สาธุเด้อ ผู้ข้าขอปรารถนาเวล อันแนวลูกเนรคุณโลก
ปรารถนาเอาโลดแม่
โพดบอกคุณโพดบอกคือ เงินกระจายมัน เกิดแล้วตาย ตายแล้วเปื่อย เฟื่อนแล้วตายเอ้ย ตายแล้วเกิด ว่าเดลง โอ้ย ขออย่าได้ดอกพบพอ อันแนวอ่อดอกต่างกอง
ปรารถนาโลดแม่เอ้ย อยากได้จังใดก็ปรารโลดแม่
น้ำตามาไหลหลังย้อย ตกลงไปสิตายดับแม่โย โอ้ โอ้ โอ้
ตาย ตายลงหัน
ลามีแต่ความขันกับจังจางลาลูกสาวน้อย
แม่สิบอกสิสั่งหยังนางแม่ก็บอกมาโลดเด้อแม่ นางสินั่งอยู่นี่ล่ะแม่
ว่าคำเอ้ย แม่สิพอยไก่ข้าง ถ้าเป็นว่าลูกแม่หยังนั่น
แม่หยังน้อมาท่านนี่น้อ
เขียนชื่อเพิ่นไว้นะลูก
บ่เขียนดอกแม่ ให้แต่เจ้าผู้เดียว ถ้าให้นางนำข้อยก็สิเขียนไว้อยู่หั่นล่ะ
เพิ่นสิมาบ่ดอก
บ่สิมาใหม่อยู่ติแม่
แม่
มาใหม่เด้อแม่เด้อ เอาคือนั่งล่ะแม่
แม่สิพอยไก่ข้าง แล้วคิงบางแก้วคำข้าลูกเอ้ย
แม่อย่าว่าจังซั่นแม่ สิห่างสิไล่จากนางจังใดแม่
ฝากลูกไว้แต่กายา ฝากลูกไว้แต่ดูกกลาง อีกหนังเนื้อที่พอคนนะ แม่คงทนอีกบ่ได้ ต้องตายเปล่า ตายเปล่า สู่คำเดิม
โอ้ยอย่าบาดสัตว์บาดสีต่อแม่อยู่กับนางอีกเด้อแม่
ฝากแต่ศพกับบุตรเตรียมบาทแม่ขี้ เมียง
เฮ็ดจังได๋แม่
บัดนี้เดือนศิลาป่าดวงจันทาศิลาโลก กุกสิไกลจากการหวานสิเอิญดอกสังคม นะ เนียมศิลาจากโอมอมเสียงหางดอกยังเนียมเตรียมสิไลลากูดคนกับปูดอกยามเลง อันความมาความเพลงที่ได้ใจดอกความสาว โอประมาพวกความเหงา ที่ลาเจ้า ดอกความ งอย โอ้ยพี่เสลาจากดอยหอมศิลาจากอวนขวัญเสีย ดอกสังก่อน ลำสิไลจากปอนปอนสิห่างดอกยังลำ นะ ดำสิไลลาขาวกะดังเล่าสิลานยง นะ เครือก่อลาเครือสม เครือสมลมลาเครือโสดบักหดไก่จากตอน กระดอนเอินจังกระดาน นะ มาเดียวให้โศกกัน ปาเดเวทนานา จังสั่งความกบฏรักคอยอยู่ดีเด้อแก้ว
จ้าแม่แม่สิบอกสิสั่งอย่างนางแม่ก็บอกมาโลด
แนวใดดีเจ้าอย่าเทียม แนวใดงามง่ายเจ้า ลำเตอลูกเดิม
จ้าแม่
โอ้ยอย่าทำเกินนอกต่างไอเพี้ยนต่างแต่อย่างเดียว อย่าสู่เอาแบบอย่างพี่ ผู้ตีแม่จนตายฟุก ย่านอบายภายนรก
นางเอก
สิจองดึงเวลาเมียน
โอ้ย นางบ่เฮ็ดบ่ทำจังซั่นดอกแม่
อีกอันหนึ่ง ให้เจ้าเพียรศพแม่ไว้ อย่าเผาไฟ แม่บ่หนาว แม่บ่หนาว
สินางเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะแม่
นำศพแม่ขึ้นบนเปิงบานเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่
ใส่ผ้าขาวบริสุทธิ์สามผืน
จ้า
คลุมร่างแม่ไว้ เข้าใจบ่ลูก
เข้าใจดีแล้วล่ะแม่
โอ้ย ไงคอยเฝ้าปนนิบาต หาธูปเทียนและดอกไม้ บทยาไหว้ดอกลำ พร้อมทั้งหาข้าวน้ำกันย้อนยืนกระทำทาน ให้อาหารหวานข้าวแก่พระสงฆ์องค์เจ้านะ บ่มีวันสิหวังเจ้า ขันเจ้าเอาดอก
จ้า บ่เครียดดอก
โอ้ย ไผสิติเจ้าอย่าเก ไผสิว่าเจ้าอย่ายาก พระวงศ์บ้านของเจ้านั้น คือพงเสือสุนัขมัน จากก่อนเด้อ
โอ้ย ไปแล้วเนาะแม่เอ้ย เกิดดีถึงสุขเด้อแม่
ตายแล้วเนาะหมา
แม่เอ๋ย สังอวตาร
เกิดชาติหน้าสันใดให้นางเป็นลูกเจ้าคือเก่าเด้อแม่เด้อ
อยากความสำราญในโลกา จงเล่นมา โอมเจ้า โอมเจ้า แม่ขอเอาตนข่าวสวรรค์ทวงจากเจ้าก่อน โอ้ย คันเจ็ดนอดดอกมาดอนให้คำบนหยาดน้ำ พระลาสร้างดอกสองตอน เว้าไปโดนกะบ่ได้ มัจจุราชพวงเดิงโจด เจ้าดีเกิน เกินมนุษย์ บ่อยากใจยังจำเว้นละ จบประเด็นนิทานขอบมรณังเป็นของเที่ยง จบบทบาทสำเนียง วิญญาณลอยออกจากร่าง สงบเนียง แม่นบ่จริงตาย แม่นบ่คือแล้วละเด้อกำเอ้ย โอ้